ลงทุนในด้านยานยนต์ไฟฟ้ายังคงเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะคะรวมไปถึงในฝั่งของโตโยต้าก็เช่นเดียวกันค่ะล่าสุดมีรายงานนะคะตอนนี้ขึ้นแท่นเบอร์1ของบริษัทในญี่ปุ่นที่ลงทุนมากที่สุดประจำปีบัญชี 2024 แล้วล่ะค่ะโดยที่เขาก็เน้นหนักไปในด้านของการพัฒนา EV รวมไปถึงปัญญาประดิษฐ์ AI ด้วยแล้วก็เตรียมตั้งโรงงานแบตเตอรี่เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกต่างหากเดี๋ยวไปดูกันหน่อยสำหรับโตโยต้าแล้วก็ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นอื่นๆด้วยค่ะสื่อนิเคอิรายงานนะคะว่าท่ามกลางการแข่งขันด้านยานยนต์ไฟฟ้าและซอฟต์แวร์ที่เข้มข้นมากขึ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ของญี่ปุ่นได้ขึ้นแท่นเป็นอุตสาหกรรมที่จะมีการใช้เงินลงทุนสูงที่สุดในปีบัญชี 2024 โดยมีโตโยต้าเป็นผู้นำการลงทุนค่ะนิเคอิได้สำรวจข้อมูลของบริษัทญี่ปุ่นรายใหญ่ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์จำนวน 869 บริษัท หรือเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตามราคาตลาดเกินกว่า 100 ล้านเยนขึ้นไปพบว่าบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นมีแผนที่จะเพิ่มการลงทุนถึงร้อยละ 15.6 เป็นจำนวนกว่า 33,370,000 ล้านเยนในปีงบประมาณ 2024 หรือว่าราวๆ 217,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะนี่ถือเป็นการทำลายสถิติทางด้านการลงทุนเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะคะ
คือหากแยกเป็นบริษัทที่อยู่ในภาคการผลิตมีการลงทุนเพิ่มขึ้นร้อยละ 14.3 นะคะ ถ้าหากเป็นนอกภาคการผลิตก็จะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 17.8 ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 46 ปีเลยทีเดียวค่ะ หากจำแนกตามรายอุตสาหกรรมจะพบว่าอุตสาหกรรมยานยนต์แซงหน้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2019 ค่ะ โดยกลุ่มยานยนต์มีแผนที่จะลงทุนเพิ่มร้อยละ 19.8 นะคะ คือคิดเป็นร้อยละ 15 ของเม็ดเงินลงทุนทั้งหมดเลย ดังนั้นสะท้อนให้เห็นเลยว่าท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังลงทุนอย่างหนักเหมือนงานในรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ที่ใช้ซอฟต์แวร์เป็นหลักค่ะ ซึ่ง Toyota เองมีเป้าหมายที่จะ transform ตัวเองเป็นบริษัทด้านยานยนต์ครบวงจร ก็เลยมีแผนลงทุนร้อยละ 6.9 กว่า 2,150,000 ล้านเยน เป็นการใช้งบลงทุนก้อนใหญ่สุดของบริษัท และการลงทุนประมาณครึ่งหนึ่งของ Toyota มุ่งไปที่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์รวมไปถึงซอฟต์แวร์และอื่นๆที่มีการเติบโต ซึ่งก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่คุณโคจิซาโตะค่ะประธาน Toyota บอกเลยว่าจำเป็นต้องดำเนินการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างครั้งใหญ่ ส่วน Honda เองก็วางแผนที่จะเพิ่มการลงทุนร้อยละ 72.7 เลยทีเดียว มูลค่ากว่า 670,000 ล้านเยน วางแผนเตรียมพร้อมส่วนของโรงงานผลิตรถ EV รุ่นใหม่ค่ะ รวมไปถึงขยายศูนย์วิจัยและพัฒนาของบริษัท ซึ่งเรื่องนี้ประธานบริษัทของ Honda บอกเลยว่า เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องไปสู่ EV และเราก็จะสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งกันด้วยค่ะ
โดยอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์คาดว่าน่าจะเพิ่มการลงทุนนะคะอยู่ที่ร้อยละ 5.7 เป็น 4,810,000 ล้านเยน อุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์อยู่อันดับที่ 3 ค่ะ ตามการจำแนกรายอุตสาหกรรมมีแผนการใช้จ่ายอยู่ที่ 3,260,000 ล้านเยนเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.8 บริษัทต่างๆในอุตสาหกรรมก็กำลังเร่งการลงทุนกันอยู่นะคะและยังมีกลุ่มที่อยู่นอกภาคอุตสาหกรรมก็ลงทุนอย่างเข้มข้นมากขึ้นเช่นกันโดยเฉพาะภาคโลจิสติกส์และก็การก่อสร้างค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ